สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์อาชีพนะครับ เกี่ยวกับอาชีพครูนะครับ โดยมีอาจารย์ยุวดีแจ่มศรีโรจน์รัตน์นะครับ มาเป็นผู้ให้สัมภาษณ์นะครับเอ่อผมจะสัมภาษณ์
คนเป็นครูก็ ก็ต้องมีงานประกอบอื่น ก็เป็นฝ่ายปกครอง เป็นครูประจำชั้น อย่างนี้เราก็ถือว่าเป็นการรับตำแหน่งงาน เป็นหัวหน้าตึก เป็น
แล้วจุด
อะไรเยอะแยะ ในโรงเรียนเนี้ยมันมีเยอะเลย มูลเหตุในการจูงใจน่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเราตัวเราเองอะตอนที่เราเป็นเด็กๆเราก็จะมีครูที่ดี แล้วเรามีครูที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างว่าการทำอาชีพเนี้ย ก็เป็นอาชีพที่ทำบาปน้อยที่สุด แล้วก็มีครูที่เขา ให้ความรู้กับเราโดยที่เขาก็ ไม่ได้หวังผลตอบแทนเขามีใจที่เป็นครูเราก็เห็นตัวอย่างที่ดีในดีๆในชีวิตเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราทำแบบเขาอะ เราก็น่าจะ มีความสุขในการทำไม่ใช่ประสบความสำเร็จไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องประสบความสำเร็จแต่ต้องคิดว่ามันมีความสุขในการทำงาน
รายละเอียดเกี่ยวกับงานที่ครูทำนี้มีอะไรบ้างครับ นอกจากการสอน การเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
การเตรียมตัว ถ้าเป็นงานด้านการสอนเนี่ยก็คือต้องเตรียมตัวทุกวันการเป็นครูเนี่ยนะไม่ว่าเราจะสอนกี่ปีก็ตามแต่แต่เนื้อหาวิชาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้หรือว่าการเตรียมตัวสำคัญที่สุดของการเป็นครูเนี่ย ก็คือไม่ใช่เตรียมเนื้อหาแต่ต้องเตรียมว่าจะสอนจะสอนยังไงให้ให้ให้ผู้ที่รับเนี่ยเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดทุกวันอ่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเราสอนไปแล้วเนี่ยเด็กมีห้าสิบคนเด็กอาจจะรู้เรื่องยี่สิบคนอีกสามสิบคนไม่รู้เรื่องเราก็ต้องกลับไปคิดว่าเออถ้าพวกนี้เขามาถามเนี่ยเราจะตอบยังไงจะพูดยังไงอืมอันนั้นก็เป็นถ้าถามว่าเตรียมอะไรก็เตรียมตลอดชีวิตที่เราจะยังเป็นครู เป็นคนดี อยากจะสอน ใช่ไหม
ครับ
เออก็เราตั้งใจทำงานเนี่ยก็มีก็คนครูว่านะถ้าเธอจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เริ่มต้นที่ตัวเราว่าเราเป็นคนดีไหมมีความรับผิดชอบในงานของเราไหม ถ้าเธอทำอาชีพทุกอาชีพถ้าเธอเริ่มต้นจากการที่เธอไม่มีไม่มีไม่มีความเป็นคนดีไม่มีวินัยในตัวเองไม่มีเอ่อความอยากจะทำ ต้องเริ่มต้นด้วยความอยากแล้วก็เริ่มต้นด้วยว่าเออเราต้องพร้อมหรือเปล่าเตรียมตัวเองพร้อมหรือเปล่าทุกอย่างทุกด้านการเป็นการทำอาชีพทุกอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่แต่แค่ว่า เรารู้อย่างเราจะไปสอนหนังสือไม่ใช่รู้แค่เนื้อหาวิชา เราก็ต้อง แต่งตัวให้เหมาะสมเป็นตัวอย่างที่ดีถ้าเราจะเป็นครูถูกไหมถ้าเราจะเป็นนักธุรกิจเราจะทำยังไงล่ะให้คนอื่นเขาเกิดความเชื่อถือเพราะฉะนั้นทุกอาชีพมันก็จะมี มีเอกลักษณ์ของของของอาชีพนั้นเองนะเพราะฉะนั้นครูก็ว่ามันไม่ได้เหมาะมันไม่ได้จำเป็นเราก็จะต้องเป็นครูอย่างเดียว วิชาเอ่ออาชีพอื่นๆทุกอาชีพก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเองมีบุคลิกที่ตรงกับตรง มี
เช่นอะไรบ้างครับ
สุขภาพไงต้องแข็งแรงเพราะว่าครูพอครูป่วยเนี่ยอย่าง มันหลายปีที่แล้วเนี่ยหลังเราสอน เราจะพอดีเราเป็น ไทรอยด์อย่างเงี้ยโหจะเหนื่อยมากแล้วเราปีนั้นเราก็คือเราต้องสอน สอนกิฟต์ด้วยเราอยู่เย็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเหนื่อยก็คือจริงๆก็คือ แต่ในถ้าในความเป็นจริงอ่ะครูก็บอกได้เลยไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามแต่มันก็ต้องมีความพร้อมทุกอย่างใช่ไหมตั้งแต่สุขภาพทางกายเนี่ยมันก็เป็นอันพื้นฐาน ที่ทุกอาชีพจะต้องมี แล้วก็อันที่สองก็คือสุขภาพทางใจก็หมายความว่าเราต้องทำความชอบกับมัน เราจะเป็นครูเราต้องพยายามชอบกับอาชีพของการเป็นครูมีความตั้งใจจริงเราจะเป็น ทนายความมันก็ต้องชอบกับความเป็นอาชีพของทนายความวิธีการพูดแบบทนายความถูกไหมเอ่อทุกอาชีพมันก็ต้องมี สิ่งที่จำเพาะออกมาก็ทำให้เราปฏิบัติได้ ครูว่าการเป็นครูเนี่ยก็คือเป็นได้ทุกสถานที่ ไม่ต้องมีสภาพแวดล้อมตรงไหนถ้าเธอจะสอนก็สอนได้หมดอะแต่เพียงแต่ว่า ตอนตอนนั้นน่ะคนที่เขาจะเรียนน่ะเขาจะเรียนอะไรก่อน ที่ครูพูดต่อคือที่ครูพูดอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แรกๆเรามาอยู่โรงเรียนเตรียมเนี่ยเราเคยเข้าไป ช่วยชมรม บำเพ็ญประโยชน์เราก็เข้าไปช่วยเขาสอนเด็กในสลัมอย่างเงี้ย แล้วเด็กในสลัมเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ออกมาเรียนในโรงเรียนด้วยซ้ำอ่ะเขาก็ไปเราต้องไปตามบ้านเขาอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขาอยากเรียนรู้ไหมเขาอาจจะอยากเรียนรู้แต่สภาพในในท้องถิ่นของเขาเนี่ยมันยากลำบากก็เลยทำให้เขา เขาไม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเวลาที่จะมาเรียนไม่มีเงินที่จะมาเข้าระบบโรงเรียน นี่คนก็อยากจะว่าไปให้ถึงถึงที่ตรงนั้นแล้วก็ให้ความรู้กับเขา นะเพราะฉะนั้นนะ การเป็นครูเนี่ยไม่เลือกหรอกฉันเจอแกกลางถนนนะถ้าฉันเห็นแกไม่ดีฉันก็ด่าแกอยู่แล้ว ครูไม่ได้ถามว่าอนาคตจะเป็นไงครูว่าคนที่เขาเป็นครูนะตั้งแต่อ่ะเราพูดถึงนะอย่างตั้งแต่พระพุทธองค์เนี่ยท่านก็เป็นครู พระพุทธเจ้าท่านเป็นครูอะท่านสอนตั้งแต่ท่าน ประสบ ความสำเร็จในการที่ท่านตรัสรู้และท่านก็เอาความรู้ของท่านมาสอนเนี่ยท่านไม่เคยคิดว่าท่านจะต้องสั่งสอนที่ตรงไหนถูกไหมท่านไม่ได้เลือกกาละไม่ได้เลือกเวลาตรงไหนท่านก็สอนได้สถานที่ตรงไหนท่านก็สอนได้แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือหมายถึงว่า จะสอนยังไงให้คนเขารับแล้วทีนี้ถามว่า ในอัน ครูว่าการเป็นครูมันก็คือต้องมีตลอดไป แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของอาชีพเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ บางคนก็คิดว่าวิทยาการที่มันเอาเข้ามาเนี่ย มัน มันจะทำให้ครูเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมายถึงว่า คนอาจจะอยากเรียนกับเครื่องมากกว่าหรือเปล่า อ่ะครูงั้นครูก็ถามเธอเธออยากจะเรียนแบบไหน
แบบตัวตัวแบบนี้สิครับ
อืมเธอฟังเธอว่าเธอว่าการที่แบบจะขึ้นจออย่างเงี้ยกับการที่ครูอธิบายเนี่ยเธอว่าอันไหนมันฟังแล้วมันรู้เรื่อง
ฟังกับครูฟังครูดีกว่า
อืมใช่ไหมถ้าเราฟังมันก็จะเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมลูกถ้ามันฉายอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเป็นโปะลงไปถูกไหมมันก็ไม่มีมันไม่มีลำดับไงแต่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ต้องเรียนแบบนี้ถ้าสมมติเราเด็กโตขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะเรียนกับเครื่องได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราดูใน มหาวิทยาลัยในระดับโลกเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าศาสตราจารย์เก่งๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังสอนด้วยวิธีการที่อธิบายบนกระดานแล้วเขาถ่ายออกมาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเอาไอ้ที่ถ่ายที่กำลังสอนเนี่ยไปให้คนอื่นเรียนโดยวิธีนี้แหละ
โรงเรียน แนว
ไม่จำเป็นมันอยู่ที่ความรักชอบ แล้วก็มีอย่างเราสอนหนังสือเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ่าลูกศิษย์บางคนเนี่ยเขา อย่างเงี้ยเป็นด็อกเตอร์ทางเคมีเขาก็มาหาครูบอกอาจารย์ เรียนเชิญไปงานเขาเขาประสบความสำเร็จเขาได้รับทุนวิจัยเขาก็เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย ก็ถามว่าทำไมต้องเชิญครูบอกว่าเพราะอาจารย์เป็นเป็นเป็นตัวอย่างให้หนูอยากเรียนวิชาเคมี อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูว่ามันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญว่ามันก็อยู่ที่คนนั้นอ่ะเขาเหมือนกับเธออ่ะเธอถ้าเธอจะเข้าชั่วโมงครูเนี่ยก็เพราะว่าเธอฟังแล้วครูฟังครูสอนแล้วเธอรู้เรื่องเธอก็อยากจะโอ้มีความกระตือรือร้นอยากจะอยากจะรู้ต่อไปถูกไหมถ้าอาจารย์คนไหนสอนแล้วเธอไม่เข้าใจบางทีเธอก็ท้อใจ นะเธอก็ต้องไปหาอาจารย์คนอื่นที่จะให้เธอรู้เรื่อง คนที่จะเป็นครูเนี่ยก็เลยต้องหมายถึงว่า ต้องไม่ได้คิดการการให้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย เมื่อเรามีใจที่จะให้เนี่ยนะ บางครั้งเนี่ย ไอ้ปัจจัยเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่เป็น ปัจจัยที่จะได้อย่างเงินทองเนี่ยมันก็ต้องเป็นเป็นสิ่งที่ด้อยลงไป ถ้าคนเป็นครูเนี่ยนะแล้วคิดถึงว่า ไม่ได้คิดถึงการให้คิดว่าเป็นครูเนี่ยเพราะว่ามันสอนแล้วจะได้เงินง่ายได้เงินดีอย่างเงี้ยนะ อันนั้นก็จะเป็นธุรกิจเป็นธุรกิจเพราะการสอนเนี่ย จะไม่มีความสุข อาชีพนี้ก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องถามตัวเธอเองว่าเธอยินดีที่จะเป็นผู้ให้ไหม มันต้องเป็นการเริ่มต้นตรงนั้น นะแล้วเธอก็ถึงจะมาปรับบุคลิกว่าถ้าเราอะถ้าเรายินดีที่จะสอนยินดีที่จะให้เนี่ย สิ่งนั้นก็ทำให้เราแตกต่างมาเลยว่าโอ้เราต้องค้นคว้านะเราถึงจะให้เขาได้สมบูรณ์
มากครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวเป็นอาชีพครูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเค
สวัสดีครับ
อ่ะโอเคจ้ะ